พ่อลุงพ่อลุงขอถามอันนี้จักหน่อยได้บ่พ่อลุง
เฮ้อว่ามันแม่นไผก็มาถามอีหยังก็เดี๋ยวนี้เฮ้อหลานเฮาตัวนี้มีหยังก็ละมีหยังมาถามก็ละสั่งมากวนกันเวลาเดิมแต่เหรอเคิกเวลาเด้นี่โอ้ยเอ้ามีหยังก็ทำมามีหยังก็ทำมาเฮ้อ
<laughs> พ่อลุงพ่อลุงพ่อลุงฮู้จักบ่ว่าน้ำอีหยังบ่มีอยู่เทิงสวรรค์
เฮ้อว่ากูถามไปมาละมาเล่าแต่ว่าเอาเอาเอาจังสิเอาจังสิน้ำทะเลแม่นบ่เออ
บ่แม่นพ่อลุงบ่แม่น
อ่ะคันท่านก็ตอบว่าน้ำน้ำโขงแม่นบ่เฮ้อ
บ่อันนี้ก็บ่แม่นพ่อลุงบ่แม่นบ่ถูก
ว่า คันท่านมันไม่น้ำหยังวะเอออันน้ำอะน้ำเออเอาเอาน้ำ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 เฮ้ยเคิกเวลาอีหลีเด้อเดี๋ยวนี้เออเอายอมแล้วเฉลยเออ
<laughs> พ่อลุงฟังเด้อพ่อลุงเด้ออันน้ำที่บ่มีอยู่เทิงสวรรค์นั่นน่ะก็คือน้ำหนาจังพ่อลุงหันละ <laughs> จังก็บ่ได้ขึ้นสวรรค์ดอกเด้อกินแต่แต่เหล่านี้เด้อ
เฮ้อเฮ้อมันคือเฉลยไปทั่วทีปแต่ละบัดตานี้มันหลอกดาพอลุงบ่นี่เหรอว้ายคือมาเก่งแต่ละหลานมานี่เบิ่งก่อนดูไม่ตบบังแต่เบิ่งก่อนดูเฮ้อ
<laughs> พ่อลุงแล่นให้ทันหลานเด้อคันแล่นทันหลานหลานสิให้ตบสิบเทื่อเลย
โอ้หลานข้าหน่อยคือใส่มัดหนักแต่ <laughs> แรง <laughs> เออ